ต่อเสร็จแล้วมาดูการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึงฮะ นี่ครับไฟติดแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำสวิตซ์เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะหรือว่าที่เรียกว่า motion sensor นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะใช้งานกับไฟ DC 12 โวลต์และก็ 24 โวลต์นะครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอผมจะแนะนำการต่อใช้งานทดสอบการใช้งานและก็ติดตั้งใช้งานจริงนะครับ ด้านขวามือจะเป็น Input หรือว่าแหล่งจ่ายไฟเข้านะครับที่เป็นไฟ DC จาก Switching Power Supply หรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็น Output นะครับ ก็คือต่อออกไปหาโหลดใช้งานจะเป็นหลอดไฟ หรือว่าเป็นอย่างอื่นแล้วแต่การประยุกต์การใช้งานนะครับ สเปคการทำงานของ Motion Sensor นะฮะ ระยะตรวจจับจะอยู่ที่ 8 เมตรนะฮะ ตามที่ผู้ผลิตเขาให้สเปคมานะครับ แรงดันที่ใช้งานนะครับทั้ง Input Output นะฮะจะอยู่ที่ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ ตามสเปคทนกระแสโหลดสูงสุด หรือว่าเราไปต่อกับอุปกรณ์นะครับ ใช้งานไม่เกิน 6 แอมป์นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานจริงนะฮะผมแนะนำไม่เกิน 2-3 แอมป์นะฮะเพราะว่า 6 แอมป์นี่จะอุณหภูมิจะสูงมากนะครับ แต่ก็การหน่วงเวลาของเขานะฮะเขาจะมีตัว VR ปรับค่าได้อยู่ด้านหลังนะครับ เราสามารถที่จะตั้งให้ไฟติด ได้นานถึง 10 นาทีนะฮะตามที่สเปคระบุนะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับระบุอยู่ตรงVR เกือกม้านะฮะที่ปรับนะครับ1ถึง10นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อแล้วก็ทดสอบดูนะครับว่า ต่ำสุดที่เขียนว่าเลข1เนี่ยจะได้ กี่นาทีกี่วินาทีนะครับ และก็สูงสุดที่เป็น 10เนี่ยจะได้กี่นาทีนะครับถ้ามองแบบนี้เราจะไม่เห็นขั้วนะครับว่าขั้วไหนบวกลบนะครับ เรารู้เฉพาะ Input Output นะครับ เราสามารถที่จะถอด connector ตัวนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ ถอดออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่า ขั้วลบขั้วบวก Input นะครับ แล้วก็ขั้วลบขั้วบวก Output นะครับ เราก็ต่อสายตรง connector ก่อนแล้วค่อยมาเสียบนะครับ การสาธิตทดสอบนะครับ ผมจะใช้หลอดไฟ LED DC 12 โวลต์นะครับ มาทำการต่อเป็นโหลดนะฮะ และก็แหล่งจ่ายไฟจะใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เป็นแบต 14.6 โวลต์นะฮะ เพื่อที่จะทดสอบทำการต่อสายไฟ แหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับ เริ่มที่ขั้วลบนะครับ ตอนนี้ขั้วลบเนี่ยจะอยู่ขวามือสุดนะครับ และก็ขั้วบวกนะครับ ไฟจาก จุดนี้นะฮะจะมาจากแบตเตอรี่หรือว่าแหล่งจ่ายไฟนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นไฟจาก โหลดหรือว่าจากหลอดไฟนะครับ เริ่มต้นที่ขั้วลบนะครับ ซ้ายมือสุดจะเป็นขั้วลบของโหลดนะครับและก็ต่อมาจะเป็นขั้วบวกของโหลดหรือว่าขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ทำการยึดขัน น็อตยึดสายนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสาย ไฟเข้าแล้วก็สายไฟออกเท่านั้นนะครับต่อง่ายมากนะฮะ แล้วนำเอา connector นะครับมาเสียบเข้ากับตัว motion sensor switch นะครับ มาดูการทำงานของ motion sensor นะฮะหลังจากที่ทำการปรับVR เกือกม้าหน่วงเวลานะครับอยู่ที่ต่ำสุดซ้ายมือสุดนะฮะก็คือเลข1นะครับมาดูกันว่าระยะเวลาติดของไฟจะเป็นแบบไหนและก็สถานะเริ่มต้นของตัว motion sensor เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับทำการป้อนไฟจากแบตนะครับ มาดูกันว่าสถานะแรกนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ พอเราป้อนไฟเข้าไปนะครับไฟจะติดก่อนเลยนะฮะแล้วก็ดับนะครับ นี่คือสถานะแรกของการทำงานของ motion sensor นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือไป ผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่นะฮะไฟติดนะครับถ้าเราอยากจะให้ติดนานกว่านี้เราก็ต้องปรับขึ้นนะครับมาดูสถานะที่2นะครับผมจะปรับ VR เกิกม้าให้ไปทางด้านเลข10นะครับก็คือขวามือสุดเลยนะฮะมาดูกันว่าหลอดไฟจะติดนานกี่นาทีนะครับหลังจากที่เซ็นเซอร์ทำงาน ทำการป้อนไฟนะครับ เดี๋ยวให้ไฟดับก่อนนะ แล้วก็ไป หน้าเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะเอามือไป บังหน้าเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็จะจับเวลาด้วยนะฮะนี่นะครับ เริ่มต้นนะครับจับเวลานะฮะ เดี๋ยวผมจะ ปรับตัววิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้หลอดไฟนะครับติดไปเรื่อยๆนะฮะ ดูกันว่าจะได้กี่นาทีนะครับผมก็จับเวลาไปด้วยนะฮะ ตามสเปคนะครับที่เขาระบุก็อยู่ที่10นาทีนะครับสูงสุดนะฮะ ตอนนี้ก็9นาทีแล้วนะครับ ไฟดับไฟจะดับอยู่ประมาณ10นาที5วินาทีนะครับผมกดหยุดไม่ทันนะฮะก็แสดงว่าการทำงานของ ตัว motion sensor เนี่ยก็จะทำงานตามสเปคอยู่นะครับในสถานะที่สูงสุดนะครับก็คือ ขวามือสุดนะครับปรับไปขวามือสุดเนี่ยเลข10เนี่ยจะทำงานอยู่ประมาณ10นาทีนะครับและไฟก็จะดับนะครับ สรุปการทำงานของ motion sensor นะฮะก็คือถ้าเราป้อนไฟเข้าไปตอนแรกไฟจะติดก่อนนะครับ และก็เราปรับต่ำสุดไฟจะติด อยู่ที่1วินาทีนะครับแล้วก็จะดับนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสถานะต่ำสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับไว้สูงสุดก็คือเลข 10 นะครับ ไฟก็จะติดอยู่ที่ 10 นาทีนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะประมาณ 10.5 วินาทีนะครับ ผมจะประยุกต์การใช้งานตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะไปติดไว้ที่โต๊ะเครื่องมือนะครับ เพราะว่าผมมีไฟอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ตัดต่อเฉยๆนะฮะตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองขยับไปดูนะนี่นะครับ ไฟติดนะครับ ทำงานได้ตามต้องการนะครับ ระยะเวลาก็ปรับไว้ ผมจะปรับไว้ประมาณ1 นาที 2 นาทีเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ปรับไว้สูงมากนะฮะการปรับเราก็สามารถที่จะต่อไฟไว้ปรับไว้ได้ด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนี่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ